ทำไมวันนี้หนาวจังวะ แม่โคตรหนาวเลยดูในโทรศัพท์ มัน ยี่สิบห้าองศาเมื่อวานมันก็ไม่หนาวขนาดนี้นะอยู่ไอ้ปทุมนะ มาถึงสระบุรีแม่มัน โอ้ย เราไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยอะดิ อ่าสวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ วันที่สิบเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้าตอนนี้เวลา แปดโมง แปดโมงสี่สิบเท่าไหร่วะ คาดห้านาทีอ่ะมันจะสามโมงเช้าอ่ะมองบวน ปรึกอ่านี่ละกาดาเลยประมวยนาที แม่ดูดิ ลมแรงเลยอ่ะ อันนี้เรารอคิวอ่ะเรา เบอร์ห้าไง แต่เราขี้เกียจรออ่ะเราก็เราบอกหมอว่าจะมาหาของกินมาซื้ออะไรกินที่เซเว่นไง อากาศเย็นมากเลยอ่ะ เย็นอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะเรา บอกหมอว่าจะมากินข้าวครับระวังล่อคิวอ่ะแต่ทีนี้ เรา ยังจูมอสยังมาจั่วอะไรไว้ มาถึงสระบุรีอ่ะเหมือนมาถึงบาร์ที่สองของเราเลย ไม่รู้อ่ะอนาคตอ่ะ ถ้าเราไปอยู่อยู่บ้านเราได้เราก็อยู่อยู่ไม่ได้เราอนาคตเราอาจจะอยู่สระบุรี อยู่นู้นวุ่นวายอ่างั้นแค่นี้นะครับถ่ายเป็นที่ระลึกไว้